สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนโหลด Cookie Run for Kakao นะครับสำหรับเวอร์ชั่นของโทรศัพท์ Android นะครับหรือว่าเป็น Emulator นะครับที่ใช้ในคอมนะครับอันนี้ก็จะรวมกันได้หมดเลยนะครับเพราะมันเป็นระบบปฏิบัติการ Android คอมก็ดูตามผมเลยก็ได้นะครับโทรศัพท์ก็ดูตามผมเลยก็ได้ครับถ้าเป็นคอมเนี่ยก็เข้าไปเว็บค้นหาปกติของเรานะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็น Google Chrome นะครับของคุณอาจจะมีแอป ประจำตัวเครื่องนะครับอินเทอร์เน็ตประจำเครื่องนะครับถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับก็เข้าเว็บ search ค้นหาเลยครับประมาณนี้ ทีนี้ผมจะพิมพ์นะครับ เข้าเว็บแล้ว search ว่า Cookie Run for Kakao APK นะครับ นี่นะครับ โทรศัพท์ก็ทำเหมือนกันนะครับ search หา Google เลยว่า Cookie Run for Kakao APK มันจะมีลิงก์ขึ้นมาให้โหลดนะครับเยอะแยะมากมายของผมจะใช้เป็น APK Pure นะครับผมจะโหลดผ่านตัวนี้นะครับโทรศัพท์ก็ทำเหมือนกันนะครับเข้าตัวแอป เนี่ย search ค้นหา Google นะครับแอป search แล้วค้นหาแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยโทรศัพท์ก็กดเข้าไปเหมือนกันครับกดเข้าไปเว็บนี้ของผมจะเลือกเป็น APK Pure จากนั้นก็กดดาวน์โหลด APK นะครับ โทรศัพท์นะครับสามารถลงได้ผ่านหลายทางนะครับทางไม่ใช่หลายทางผ่านได้ทาง2ทางก็คือ 1 ลงผ่าน store ที่เป็นอะไร store ที่เป็นพวก store Up to Town QOO App หรือแม้แต่ Google Play Store พวกนั้นจะเรียกว่า Store นะครับเป็น App Store เป็นตัวที่ใช้โหลดแอปแต่ว่าทีนี้ผมจะลงผ่านเว็บนะครับทีนี้อันที่2เนี่ยไอ้ลงผ่านเว็บเนี่ย อันแรกเนี่ยลงผ่าน store ไปแล้วอันที่2เนี่ยตัวลงผ่านเว็บจะลงยังไงก็คือเราต้องดาวน์โหลดไฟล์ APK นะครับนี่ กดโหลดไฟล์ APK นะครับ ก็คือมันจะลงได้ผ่าน store กับลงผ่านไฟล์ APK แล้วก็เข้ามาใน store ออนไลน์พวกนี้แหละ APK Pure ก็ถือว่าเป็น store แต่มันออนไลน์มันก็มีแอปของมันแต่ว่าผมจะไม่ลงผมจะลงผ่านทางเว็บมันเลยนะครับดาวน์โหลดตัวแอปตรงๆจากเว็บมันเลยนะครับ ผมก็โหลด Cookie Run for Kakao จาก ตัวเว็บ store ที่เป็นเว็บอ่ะ เป็นเว็บนะครับในเว็บอันนี้คืออยู่ในเว็บ รอมันโหลดเสร็จนะครับ เรากดดาวน์โหลดไปแล้วเราจะได้ไฟล์ APK มานะครับ เป็นไฟล์ Android Package นะครับลงใน iOS ไม่ได้นะครับ iOS เป็นอีกแพ็กเกจไฟล์หนึ่งนะครับมันคนละระบบกันนะครับอันนี้จะเป็นของ Android นะครับ ไฟล์ APK Android Package ใครที่ลงเป็นอยู่แล้วก็ตามนั้นเลยครับ อันนี้ผมจะมาสอนคนที่สงสัยว่ามันโหลดยังไงนะครับ เมื่อไหร่จะเสร็จวะ อ่ะเดี๋ยวรอระหว่างรอมันเสร็จนะครับ ผมจะ แนะนำท่านนะครับสำหรับบางคนนะครับที่โหลดแอปมาแล้วเฮ้ยมันลงไม่ได้เราต้องไปเปิดอะไรก่อน โทรศัพท์และ emu นะครับ ทั้งโทรศัพท์ทั้ง emu เลย Android เวอร์ชันใหม่ หรือปัจจุบันอะไรก็ตามให้เข้ามา Setting นะครับ จากนั้นคุณก็หาหมวดหมู่ Security นะครับ ความปลอดภัย แล้วก็เลื่อนลงมาหาหมวดหมู่ Security นะ มันจะอยู่ในนี้แหละ แล้วก็เราก็ต้องมากดอนุญาตตรงนี้นะครับ Unknown Source แหล่งที่มาที่ไม่รู้จักคำอธิบายมันคือ อนุญาตให้ลง แอปเนี่ย นอกเหนือจาก store ที่อยู่ในเครื่องเรา ก็คือไม่รู้แหล่งที่มา หรือที่เราโหลดมานี่แหละจากเว็บนี่แหละเนี่ยก็คือไฟล์ APK เปิดตัวนี้นะครับ ถึงจะสามารถลงไฟล์ APK ได้นะครับ เออ เราต้องไปเปิดตัวนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเลย ผมเปิดแล้วนะเมื่อกี้ มันก็ลงได้ให้ install กด install ไปครับ อันนี้ install app เสร็จแล้วครับ จบแค่นี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเหนือนอกเหนือมากกว่านี้แล้ว คุณก็ทีนี้ก็ไปโหลดแอป Kakao Talk ผมจะไม่โหลดให้ดูนะ แต่ว่ามันมีโหลดใน Play Store นะครับ แอป Kakao Talk อะ แอปเหลืองๆที่คนเกาหลีใช้คุยกันอะ เออ ไปโหลดมาใน Play Store พิมพ์เข้าไปว่า KAKAO แล้วก็ตามด้วยคำว่า Talk นะครับ มันก็จะขึ้นให้โหลดนะครับ พอโหลดแอปนั้นสมัครเสร็จปุ๊บ โหลดมาปุ๊บ สมัครเสร็จปุ๊บ ก็จบแล้วครับ สร้างอีเมลสร้างรหัสผ่านแค่นี้ คุณก็เข้าเกมเลย พอคุณกดเข้าเกมปุ๊บเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เข้าเกมคุกกี้รันแบบปกติ ก็จะมีให้กดล็อกอินคุณก็กดเข้าไป มันก็จะลิงก์เข้าไปหาแอปนะครับ ให้กดอนุญาตอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ว่ากันไปนะครับ กดอนุญาตปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับมาหน้าเกมแล้วก็โหลดเข้าเกมเลยแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใครนะครับที่ไม่ได้โหลดแอป Kakao Talk แต่ว่ามีอีเมลอยู่แล้วกับ password อยู่แล้วก็ใส่อีเมลของบัญชีคุณเลยอ่ะ เออบัญชี Kakao คุณอ่ะมันจะมีอีเมลนะครับคุณในส่วนนี้คุณต้องไปลงทะเบียนก่อนนะ ลงทะเบียนอีเมลก่อนในแอป Kakao Talk นะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บก็เอามากรอกตรงนี้ผ่านก็จะสามารถเล่นเล่นที่อื่นได้โดยที่ไม่ต้องมีแอป Kakao Talk นั่นเองนะครับ ก็มันก็ feel เดียวกันกับ Line นั่นแหละ feel เดียวกันกับ Line ครับประมาณนี้ อันนี้ก็หมดแล้วครับสำหรับวิธีการโหลดสำหรับระบบ Android นะครับ วิธีการโหลด Cookie Run ภาคหลักนะครับ ใน Android เนาะส่วน iOS เนี่ยคุณต้องไปเปลี่ยน store เป็นเปลี่ยนภูมิภาค store เป็นของเกาหลีนะครับ คุณถึงจะสามารถโหลดมันมาเล่นได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ จบครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว จุ๊บๆ